มาเจอดงระเวียงต้นใหญ่ครับนี่ครับนี่มีลูกแล้วด้วยเนี่ยครับเนี่ยดูลูกนะฮะ เนี่ยครับนี่ครับลูกเยอะเลยครับ นี่แหละครับดงเขาเมื่อกี้นี่ต้นเล็กนี่ต้นใหญ่นะครับนี่ อันนี้ครับถ้าจะใช้เปลือกเอาไปทำยาเนี่ยครับใช้ต้นขนาดนี้แล้วครับ นี่นะครับถากได้เลยนะครับนี่ เนี่ยหลายต้นเลยนะครับนี่ ชาวบ้านเขาเรียกหนามระเวียงแต่ว่าตามตำรายาเรียกว่าต้นหนามแท่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จะใช้กิ่งใช้ก้านเขาไปเข้าประกอบยานะครับ เนี่ยผลเต็มเลยครับเนี่ยดกเลยเห็นไหมฮะเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยต้นหนามแท่งกำลังเล็กๆนะฮะอันนี้เห็นหนามชัดเจนมากเลย นี่นะครับหนามแท่งนะฮะ เนี่ยเป็นหนามเลยครับเนี่ยหนามจริงนะฮะคราวที่แล้วนี่เข้าอีกป่าหนึ่งอันนั้นเจอต้นใหญ่นะครับแต่นี้ต้นเล็กอันนี้คือหนามแท่งนะฮะ เป็นสมุนไพรที่ ดีอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ลำต้นที่สูงขึ้นไปแล้วนะครับ นี่คือหนามแท่งนะฮะแต่ว่ายังไม่มีผลนะครับ ยังไม่มีผลเป็นต้นทรงต้นสวยด้วยนะครับเนี่ย นะถ้าไม่มีหนามเนี่ยคนคงเอาไปเป็นไม้ประดับเยอะแล้วนะครับนี่หนามแท่งเล็กนะครับ